สวัสดีคนดูทุกๆคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องBOKALA GAMERนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Farming Simulator 2019 นะครับผม มารีวิวรถลูกค้านะครับผมเป็นรถเกี่ยวข้าวไทยเจริญการช่าง เป็นปี 2019 นะครับผม คันนี้ผมไม่ได้ปั้นเองนะ เป็นงานลูกค้า เอาโมเดลมา ให้ผมลงเกมให้นะครับผม กับลงระบบเดินระบบต่างๆให้นะครับคันนี้ไม่มี ถามว่าออปชั่นมีไหม ก็ไม่มีนะครับจะมีแค่ร่ม Animation แค่นั้นนะครับผมลูกค้าไม่เอาออปชั่น ลูกค้าเอาเป็นแท็กธรรมดาของตัวเกมนะครับผมไม่ใช่แท็กที่แบบว่าเอาไปลง Farming 20 ได้ ลูกค้าน่าจะไปลงเองมั้ง นะครับผมอันนี้ รายละเอียดลูกค้าก็ถือว่า ทำมาดีพอสมควรนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ละเอียดมากใช่ไหมคิดว่า นี่ครับผม โมเดลที่ลูกค้าส่งมาผมเอาลงครบทุกอย่างนะครับผม เอามาแบบไหนลงแบบนั้นนะครับผมไม่ได้มีปรับเปลี่ยนแต่คันนี้ผมมาเปลี่ยนแก้ ตรงไซโลส่งข้าวนะครับ คือยืดท่อตรงนี้ออกมา อีกนะครับผมเพราะว่าตอนลูกค้าเอามามันใกล้แล้วก็เวลาเก็บท่ออย่างเงี้ย มันไม่ตรงนะครับผมก็ได้มายืดให้ลูกค้า เป็นเครื่อง ไม่แน่ใจว่าเครื่องอะไรนะครับน่าจะ4สูบมั้ง เครื่องนี้ ปั๊มแฝด เอ้ยปั๊มแยกนะครับผมปั๊มแยก เทอร์โบ1ลูกนะครับ นี่ปากหม้อน้ำเป็นแบบ เจาะนะครับผม เป็นไทยเจริญการช่างปี 2019 สติกเกอร์อันนี้ลูกค้าก็หามาเองนะครับผมไม่ได้วาด โอเค ฟังเสียงอันนี้จะเป็นเสียงเดิมๆนะครับ เสียงที่ผมมีนะผมไม่ได้ตัดให้ใหม่ผมเอาเสียงที่ผมมีให้ นี่ รายละเอียดก็จะประมาณนี้วันนี้เดี๋ยวไปรีวิวเกี่ยวข้าวสักแปลงหนึ่งเนาะ ไประบบไฟนะครับประมาณนี้ระบบไฟ เดี๋ยวดูตอนกลางคืนนะครับ นี่ตอนกลางคืนสวยนะผมว่า นี่ครับระบบไฟลูกค้าสั่งมาจะเป็นประมาณนี้ นะครับ นี่ ตั้งค่าแป๊บหนึ่งครับ ภายในครับประมาณนี้ โอเคตัดไปตอนเช้าครับผม เดี๋ยวเราจะไปเกี่ยวข้าว สักแปลงนะครับ เป็นไทยเจริญการช่างนี่สติกเกอร์ก็สวยอยู่นะ นี่ สายพานหมุนทุกเส้นนะครับผม สายพานหมุนทุกเส้นเนาะ นี่วันนี้เราจะมาเกี่ยวเป็นแปลงนี้นะครับ ไปกันเลยครับผมไม่เสียเวลา เป็นล่ม Aviation นะครับผม โดยรวมก็สวยอยู่นะครับ ถือว่า สวยครับ ท่านั่ง <laughs> เราเกี่ยวขอบๆนี่มันจะเกี่ยวไม่ค่อยติดครับ คันนี้จะเหยียบ ข้าวไม่ตายนะครับลูกค้าไม่ได้สั่งมา เป็นแท็กธรรมดาหรือแบบแท็กแบบรูปแบบไหน ลูกค้าสามารถมาสอบถามได้นะครับผม รับทำให้ได้หรืออยากแบบเหยียบข้าวแล้วตายอย่างเงี้ยผมก็รับทำอยู่นะ ลูกค้าท่านใดสนใจ ทำมอดนะครับผม สามารถทักมาสอบถามหลังไมค์ได้ Facebook เป็นลิงก์ใต้คลิปนะครับ ช่วงนี้ก็จะกลับมาทยอยทำคลิปนะครับผม ขออภัย FC ทุกๆคนด้วยนะครับผมห่างหายไปนาน รถแจกก็ ขอดูก่อนนะครับว่าจะมียังจะมีอยู่หรือเปล่าเพราะว่าเจองานเยอะแบบว่า FC เอารถแจกผมไปขายต่ออย่างนี้นะครับผม ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะแจกเท่าไหร่นะครับ อยากได้รถแจกอยากมีรถแจกไว้เล่นก็ ช่วยๆกันนะครับ ไม่เอารถแจกไปขายต่อนะ รถแจกก็คือรถแจกนะครับผม โอ้ฝั่งนี้เกี่ยวไม่หมดเลยฝั่งนี้ ไทยเจริญการช่างนะครับผมปี 2019 เป็นตัวเก่านะครับ เป็นแบบ ไซโลพาดข้างนะครับผมไม่ใช่ท่อน้ำพุ กลางอุ้ม ตัดมามุมมองภายในบ้างครับ ก็ทุกคนอยากให้ผมทำคอนเทนต์แนวไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผม อยากให้ทำคลิปแนวไหน หรืออยากให้ทำคลิปสอนเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะมานั่งอ่านดูอันไหนที่แบบว่าพอสอนได้ ผมจะทำคลิปสอนให้ แต่อันไหนที่แบบว่า ผมไม่สามารถสอนให้ได้จริงๆนะครับ เดี๋ยวจะชี้แจงอีกทีนึง โอ้ผมว่าแปลงเล็กก็ไม่เล็กนะแปลงนี้ ใหญ่อยู่นะ จะครึ่งอุ้มแล้ว ไฟท้าย อันนี้ผมทำเป็นไฟเบรกนะครับ แต่รถเกี่ยวข้าวตามจริงมันน่าจะไม่มีหรอกไฟเบรก <laughs> ที่ข้าว เต็มแล้วครับ เต็มอุ้มแล้ว ผมนึกว่ามันจะเกี่ยวหมดนะเต็มอุ้ม ใส่ได้น้อยเหรอ นะครับสายพานหมุนทุกเส้นนะครับ แต่พวกโซ่นี้ไม่หมุนนะครับ ลูกค้าทำเป็นโมเดลมานะครับผม ตามจริงถามว่าทำให้หมุนได้ไหมทำได้นะครับ แต่ มันจะเกินงบลูกค้านะครับผม เอามาขึ้นอะไรตรงนี้วะเนี่ย นี่เวลาเราอันนี้ข้าวนะครับ โมเล่สายพานชุดนี้ก็จะหมุนนะครับผมทำงานตอนเรา เปิดให้ข้าวมันลง คันนี้ก็ยังขายอยู่นะครับผมสนใจก็ยัง ทักมาได้นะครับ คันนี้ มันสามารถ บรรทุกวัว นี่บรรทุกวัวก็ได้นะครับผม ใส่ข้าวหรือแบบเอาคอกออกอย่างนี้ก็ได้ นี่ แต่งได้ มีที่ลากจูง เลือกเครื่องยนต์นะครับผมแล้วก็ ปรับเป็น ขับสี่นะครับ มีแค่นี้ครับลูกเล่นมัน โอเค โอ้ไม่หมดด้วยครับไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรถ เกี่ยวต่อ เดี๋ยวให้ AI เกี่ยวก่อนนะครับเดี๋ยวเราเอาข้าวไปขาย พอเรามาอยู่มุมอย่างเงี้ยสวยนะครับรถโอ้โห มันผมชอบผมคนนึงอ่ะชอบสีอย่างนี้สีเขียวๆไทยเจริญส่วนมากก็น่าจะเป็นสีนี้นะสมัยก่อน เป็นสีเขียวๆอย่างเงี้ย เกี่ยวรอไว้นะลูกพี่ อันนี้เป็นโค้ดเดิมของรถเกี่ยวข้าวนะครับผมไม่ได้แก้โค้ดแบบว่าให้มันเกี่ยวอ้อมอย่างนี้นะครับสามารถทำได้นะ แต่ผมไม่ได้ทำมันนะครับผม ไปเราไปขายข้าวกัน มันไปขายที่ไหนล่ะเดี๋ยวแป๊บนึงผมหาก่อน ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ออกมาขายตรงนี้ไหม น่าจะตรงนี้นะ โอเคเดี๋ยวเปิด GPS ไปครับ เป็น Isuzu NKR นะครับผมบ้านผมเลือกรถตุ๊กตานะครับ เอ้ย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 เกือบ แมปนี้ให้วิ่งเลนขวานะครับ ขับช้าจังวะ เอ้าผมเลยแล้วนี่หว่า โอ้เยอะอยู่นะข้าว ตอนแรกผมว่าจะแก้ให้เอฟเฟกต์มันปล่อยข้าวให้ลง ทั้ง3ทิศ ประเด็นคือ ขายได้เท่าไหร่เมื่อกี้ ผมล็อกไฟล์แล้วผมปลดล็อกไม่ได้ <laughs> นะครับ มันก็เลยไม่ได้แก้ อ๋อมันเป็นที่ขายแล้วมันเป็นที่เก็บข้าววะ อ่ะไม่เป็นไรครับ น่าจะเป็นที่เก็บข้าวนะเงินไม่ขึ้น โอเคครับผมก็คลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมไว้เรามาเจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับผม สำหรับคนที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ